โอเคก็สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนแตกไฟล์นะฮะโดยผมจะสอนตั้งแต่โหลดเลยนะครับ ก็มีหลายคนถามมาค่อนข้างเยอะว่าแตกไฟล์ยังไงแตกไฟล์ทำไม error นู่นนี่นั่นนะผมแนะนำให้ติดตั้งใหม่นะครับหรือใครที่ไม่มีก็ให้ติดตั้งโดยมาดู ขั้นตอนต่อไปนี้นะครับอันดับแรกเรามาโหลดก่อนให้พิมพ์ว่า winrar นะครับ WIN มันจะขึ้นมาเลยอย่างนี้ winrar แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นให้เราเข้ามาที่เว็บนี้นะครับ เว็บนี้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับเพราะว่าสังเกตมันเห็นมันจะมีหลายเว็บใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บนี้ไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็พอเข้ามาถึงเว็บนี้แล้วให้เรากดที่ดาวน์โหลด จากนั้นนะครับให้เรา เลือกเป็นอันนี้นะฮะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่า Windows ของเรากี่บิตนะครับสังเกตตรงนี้มันจะมี32บิตกับ64บิตนะแต่ว่าส่วนมากคอมทุกวันนี้ส่วนมากน่าจะเป็น64บิตนะครับ แล้วก็เลือก64บิตแล้วก็คลิกปุ๊บมันก็จะโหลดลง มันก็จะโหลดดูสถานะดาวน์โหลดข้างล่างนะครับถ้าใครไม่ขึ้นสถานะดาวน์โหลดตรงนี้นะ ให้ไปคลิกที่ตรงนี้นะแล้วก็เลือกคำว่าดาวน์โหลดมันจะขึ้นมานะครับ พอโหลดเสร็จแล้วนะครับให้เราเปิดนะจากคลิกขวาเปิดแบบนี้ก็ได้หรือเข้าไปเปิดในที่ดาวน์โหลดเลยก็ได้นะครับ จากนั้นให้กด Yes มันจะขึ้นมาอย่างนี้ให้เรากด install ครับ เราไม่ต้องติ๊กอะไรนะ โอเคครับผมกดโอเคไปเลย แล้วกดไปเลยครับผม เสร็จแล้วนะถ้าเด้งขึ้นมาหน้าแบบนี้คือเสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วทำยังไงต่อเหมือนที่ผมบอกผมจะสอนดาวน์โหลดแล้วก็สอนแตกไฟล์ด้วยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปแตกไฟล์ที่เราต้องการแตกไฟล์นะครับณที่นี้ผมจะสอน แตกไฟล์ของไฟล์เกมแต่ส่วนมากมันก็ทำเหมือนกันหมดนะครับWarZ ที่เราโหลดมานะครับ WarZ Phoenix ใช่ไหม เดี๋ยว หาก่อน ที่นี่หรือเปล่า อันนี้นะครับพอเราโหลดมาปุ๊บมันก็จะเป็นไฟล์แบบนี้เป็นสมุดใช่ไหม แต่บางทีถ้าเรายังไม่ติดตั้งโปรแกรมแตกไฟล์เนี่ยมันอาจจะเป็นรูปอื่นนะ ถ้าเป็นรูปอื่นแสดงว่าเรายังไม่ติดตั้งนะครับหรือถ้าเรากรณีที่เราติดตั้งไปแล้วยังเป็นรูปอื่นอยู่ทำยังไงแต่ผมก็จะสอนด้วย โอเคอันดับแรกแตกไฟล์ง่ายๆเลยมันมีหลายวิธีแต่ผมแนะนำเอาง่ายๆเลยคลิกขวา จากนั้นเลือกอันนี้ครับผม แล้วกดโอเค เราก็แค่รอมันเสร็จนะครับมันก็จะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา นี่ไงครับมันก็สร้างกำลังสร้างอยู่ แบบนี้ครับ เราก็แค่รอมันเสร็จจากนั้นพอมันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เข้าเกมปกตินะครับผม แล้วกรณีอีกกรณีหนึ่งที่มันไม่ขึ้นเหมือนเมื่อกี้นะครับมันจะมีวิธี เรามันแตกไฟล์เสร็จก่อนก็ได้ แต่สำหรับใครบางคนที่ใช้เวอร์ชั่นเก่าอยู่นะครับ มันแตกไฟล์มันอาจจะขึ้นแบบนี้แล้วสักพักมันจะขึ้น error มันจะบอกว่าไฟล์เสียหายถ้าขึ้นแบบนั้นให้ทำเหมือนผมบอกนะก็คือไป ติดตั้งเวอร์ชันใหม่นะครับ จะช้าจะไวขึ้นอยู่ขนาดขึ้นอยู่กับขนาดไฟล์แล้วก็สเปคคอมนะครับผม โอเคของผมเสร็จแล้ว นะเสร็จแล้วมันก็จะมีไฟล์ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เข้าเกมปกตินะครับโดยเข้าที่ WarZ Launcher นะครับผม โอเค แล้วกรณีที่มันไม่ขึ้นในรูปสมุด กรณีมันไม่ขึ้นรูปสมุดนะครับให้เราคลิกขวา เลือก Open อันนี้นะครับผม แล้วให้เราเลือกคำว่า winrar นะ จากนั้นนะผมให้เรา คลุมไฟล์ทั้งหมดแล้วลากไปที่โฟลเดอร์ก็ได้ หรือจะกดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะถามว่า เราต้องการเก็บไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับผมเราก็ สร้างโฟลเดอร์ให้มันก่อนก็ได้จะได้เป็นระเบียบนะ คลิกขวานะครับแล้วก็เลือกคำว่า new folder นะครับอันนี้เลย แล้วก็ตั้งชื่อก็ได้นะตั้งชื่อให้โฟลเดอร์ก็ได้ นะผมตั้งเป็น 7777 นะครับผม อยู่ที่นี่นะ drive F 777 เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยไอ้โปรแกรมแตกไฟล์เนี่ยเราก็ต้องเลือกไปที่ drive F แล้วก็ 777 แล้วกดโอเค เนี่ยมันก็จะขึ้นเหมือนเมื่อกี้แต่มันเป็นอีกแบบหนึ่งกรณีที่มันไม่ขึ้น นะไม่ขึ้นรูปสมุดหรือไม่มีเมนูแตกไฟล์แบบที่ผมทำเมื่อกี้นะครับกรณีที่มันไม่เหมือนนะ โอเคครับผมวันนี้ น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ ขอขอบคุณมากที่มาเล่น WarZ Phoenix นะใครที่ ดูคลิปนี้แล้วไม่เคยเล่นก็ลองมาเล่นดูนะ WarZ Phoenix นะแนวเกาะเหล็กนะครับ โอเค วันนี้ผมแอดลุงนะต้องลากันไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วสวัสดีครับ